อยากมาเป็นออแพร์มากเลยต้องเริ่มจากอะไร วันนี้อุ้มก็ตั้งใจจะทำคลิปอธิบายขั้นตอนการมาเป็นออแพร์นะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องหา host family ก่อนนะคะทุกคนซึ่งการหา host family เนาะหลักๆ มันก็จะมีประมาณ 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือหาทางเว็บไซต์ Au Pair World ค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็คือเว็บไซต์ aupair.com นะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 3 ก็คือตามกลุ่ม Facebook ค่ะ ส่วนตัวอุ้มนะคะ อุ้มจะได้ทางเว็บไซต์ aupairworld.com ค่ะ ก็ทุกคนก็เข้าไปตามรูปนี้ได้เลยนะคะ ก็คืออุ้มก็ไปสมัครในเว็บไซต์นี้แหละ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าอุ้มมาหาข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่มาก ๆ นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางกลุ่ม Facebook Thai Au Pair in Europe นะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมีพี่ๆ Au Pair เขามาลงข้อมูลมาให้เยอะมากเลยนะคะ ก็ไปศึกษาดูได้เนาะ โอเค อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าอุ้มมาได้ทางเว็บไซต์ aupairworld.com นะคะ ก็คือขั้นแรกอ่ะ อุ้มเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนนะคะ แล้วก็ไปสร้างบัญชีไว้นะคะ จากนั้นเราก็ไป make profile นะทุกคนก็คือไปใส่รูปพิมพ์ชื่อพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิมพ์ไปว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ แล้วก็มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเด็กบ้างทำไมเราถึงได้อยากจะไปเป็นออแพร์คือมันก็จะมีหลายหัวข้อมากๆนะคะ ทุกคนก็ไป list เขียนไว้ ก็แนะนำว่าให้พิมพ์ไปในให้ครบทุกหัวข้อนะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรที่สื่อถึงความเป็นตัวของเราเองมากที่สุดนะคะ เช่นกิจกรรมที่เราชอบคืออะไร เราสามารถทำอะไรร่วมกับน้องได้ประสบการณ์ที่เรามีคืออะไรบ้างเนี่ยค่ะ คือ host อะค่ะเขาก็อยากที่จะรู้ว่ากิจกรรมเราเป็นยังไง แล้วเราสามารถที่จะ match กับบ้านเขาได้ไหม หรือว่าเราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรกับลูกเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วรูปนะคะก็แนะนำว่าให้ใส่รูปกับเด็กที่เราทำกิจกรรมด้วยอะค่ะ เข้าไปเยอะๆหน่อย ถ้ามีรูปเด็กหลาย ๆ ช่วงวัยนี้มันก็จะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าน้องเนาะปิดหน้าเด็ก ๆ น้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นการ save privacy ให้เด็กด้วยนะคะ แต่อุ้มแนะนำว่าอย่า make profile ขึ้นมานะคะ คือบางคนอ่ะอยากที่จะไปเป็นออแพร์มากๆ จนเราก็คือเขียนโกหกไปว่าแบบเราทำอาหารเป็นเราทำอาหารเก่งมาก สามารถทำงานบ้านได้ แต่พอไปจริงๆแล้วมันทำไม่ได้เงี้ยค่ะ มันก็จะลำบากตัวเราเองเนาะ คืออุ้มไม่อยากให้ใครคิดว่าแบบไปก่อนก็ได้ ถ้าไม่ดีก็ค่อย rematch คือเราไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปแล้วเรา rematch อ่ะมันเสียหลาย ๆ เรื่องมากเลยนะคะหนึ่งทั้งเสียสุขภาพจิตสองเสียเวลาสามเราไม่รู้ว่าเราจะเจอ host ที่ดีหรือเปล่า บางคนก็คือแบบให้ออกเลยวันนี้อะไรเงี้ย ดังนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ทุกคน make sure ก่อนว่าถ้าเราไปกับ host คนนี้แล้วมันจะดีแน่ๆค่ะ แต่ถ้ากรณีที่ไปอยู่แล้วมันไม่ดีจริงๆ ก็ rematch นะทุกคนอย่าไปทน จากนั้นก็คลิก online profile ค่ะ แล้วก็รอ host ทักมา แต่ถ้าไม่มี host ทักมาก็ทัก host ไปก่อนค่ะว่าแบบเออฉันชื่อนี้นะอยากติดต่อครอบครัวคุณนะ ถ้าคุณสนใจติดต่อฉันได้ช่องทางนี้ เออลืมบอกทุกคนแนะนำให้สมัคร WhatsApp นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคนต่างชาติเขาจะใช้ WhatsApp เป็นหลักนะคะ แล้วก็ให้เบอร์ WhatsApp เขาไป ถ้าเกิดเขาสนใจค่ะ เขาก็จะทักเรามาเอง ถ้า host ไม่ตอบอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ host ก็จะไม่ค่อยตอบไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไร มันอาจจะไม่ได้เลยทันทีนะคะ ภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์ คือมันก็ต้องใช้เวลาอย่างอุ้มเนี่ยก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะในการหา host ซึ่งสุดท้ายก็จะมี host ทักมาว่าแบบเอออยากติดต่อสุดท้ายก็สัมภาษณ์กันนะคะ ส่วนเทคนิคในการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรยังไงเอาไว้คลิปถัดไปอุ้มจะมาแนะนำนะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ